ำรวยร่ำรวยค้าขายดีนะคะทัศนี ขอบคุณมากจ้ะคุณ ยินดีต้อนรับเจ๊เดือนเพ็งพิษนะจ๊ะสวัสดีค่ะคนสวย ยินดีต้อนรับจ้ะเจ๊เดือน จ้าไม่เป็นไรโอ้โห ว่าสิจับล็อกไว้อยู่นี่ ตัวเล็กตัวเล็กไม่ค่อยสบายโน่นนี่นั่น ก็ทำงานคนเดียว สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีระบบ Facebook นะคะสวัสดีระบบ เอ ไอ จ้ะ สวัสดีโทรศัพท์ค่ะ ชื่อพี่วัด ขอบคุณมากนะจ๊ะที่แวะมาส่งกำลังใจทุกๆ user จ้ะ เดี๋ยว เมื่อวานนี้ตอนเย็นไม่ได้ไปหาใครเลย จ้ะ ไม่เป็นไร ยินดีต้อนรับก็กดก่อนนะจ๊ะให้ตายไปกับใจนะคะ ยิ่งช่วงบ่ายก็ไม่ได้ไปหาใครเลย งานจะเยอะหน่อยเมื่อวานนี้ก็ รัชนีไม่เคยไม่เคยไปหรอกที่โน่นนะ ยุงเยอะเยอะไม่ได้จุดยากันยุงรีบ เดี๋ยว ตายไปกับใจก็ โชคดีนะจ๊ะคุณเดือน อ่ามันอันนั้นแหมมันบอกการดอกมันดมเบิ่งซื่อๆ
เลือกเอา เอาเนื้อกิโลนึง โลเท่าไหร่เดี๋ยวคือน้ำลงแท้
โลสิบขีดจ้ะ
นั่น
จ้ะพี่จอร์ด เมื่อวานช่วงประมาณน่ะ ทุ่มกว่าหรือยังไงแหละน้องเข้าไปดูในช่องแดนบอร์ดนะ ยินดีต้อนรับนะจ๊ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกๆ user จ้ะคุณทัศนีให้ตายไปกับใจนะคะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ก็ไม่ได้คิดมากหรอก ยินดีต้อนรับพี่บุญเรียนรัตนาโกนะจ๊ะเนาะ ที่วัดนะจ๊ะเนาะ คุณกำชัยก็ สวัสดีให้ตายไปกระจายนะครับผมสวัสดีครับผม คุณไพเราะก็ตัวเล็กไม่ค่อยสบายก็เลยพาไปหาหมอเมื่อวานนี้ช่วงเย็น ไม่ได้ไปหาเพื่อนๆเลย ว่าก็จะว่าจะไปนั่นก็ปิดหมดก็เลยได้ไป ดีนะคะอ่าคุณกำชัยนะจ๊ะเนาะพี่สมชัยก็สวัสดีคุณทัศนีขออนุญาตครับผม ติดธุระขอตัวก่อนนะครับผม จ้าคุณพี่เดินทางเต้นกวนๆให้ดูนี่ <laughs> เดี๋ยวจะเต้นกวนๆให้ดู ทัศนีศรีสมยาเนาะ หรือไทยสกลคนดอนเขืองนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็วันนี้คุณทัศนีก็มาในหัวข้อเรื่อง ยืนยันเลยเพื่อนๆ ไม่ได้จุดยากันยุง สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆยูเซอร์ โอ้ยเพื่อนๆ แต่ปกติก็สวัสดียามเช้าจ้า อย่าเอารูปมาลงอ้างกันนะ ทักทายรอนะคะเพื่อนๆลูกค้าติดติดลูกค้านะจ๊ะ
หมาเจ้าของขายเมียนี่บ่
จ้าปะ จะแกมาส่ง
แกมันส่ง แกมันส่ง
กรรมเนาะคุณทัศนีก็สะกดเป็นตัวคออยู่เรื่อยเลย ได้ทั้งสองตัวเนาะกอไก่กับคอควาย นี่ต้อนรับนะคะพี่กำชัยพี่เจเดือนนะที่สะดวกตามสบายเลยนะจ๊ะ ตามสบายเลยจ้า ตัวตนนะจ๊ะเนาะ สารใจสัมพันธ์ เพิ่มกัลยาณมิตร ทำงานวนไปจ้ะ ยินดีต้อนรับเจ๊เดือนเพ็งพิษนะจ๊ะสวัสดีค่ะคนสวย ยินดีต้อนรับจ้าเจ๊เดือน ว่าได้ขายแล้วเนาะ
เป็นผงพวก พวกอยู่บ้านก็
มีมาส่งพลังบวกแล้วครับผมวันเสาร์ ขอบคุณมากจ้า ตัวเล็กไม่ค่อยสบายก็เลยพาไปหาหมอเมื่อวานนี้ช่วงเย็น ไม่ได้ไปหาเพื่อนๆเลย ว่าก็จะว่าจะไปนั่นก็ปิดหมดก็เลยได้ไป ขี่มาดอนเครื่องมียังไว้อยู่ มาเดี๋ยวจะสวัสดีพี่วัดนะคะ คุณกำชัยนะคะ ได้ลบเมื่อวานนี้ อ่าเจเดือนบอกว่าคือได้ใส่เสื้อ อ่าหมอนวดอ่า <laughs> เพื่อนเอามา ก็ไม่ได้คิดมากหรอก ยินดีต้อนรับพี่บุญเรียนรัตนาโกนะจ๊ะเนาะ เอามาเปิดทึมๆก็สิถ่วมนี้เนาะ อ่า โอ้ยตัวนี้ยิ่งตัวใหญ่มากเลย อ้นจะมากัดได้เนี่ย ยังไม่ได้จุดยาเลยยากันยุง กอกเลือดกอกพี่สวัสดีพี่วัดนะคะ คุณกำชัยนะคะ ได้ลบเมื่อวานนี้ ชิมเพี้ย <laughs> ก็จะประมาณนี้ ก็ทำการ สี่สิบห้า นาทีจ้ะ เพื่อนๆก็เอาที่สะดวกตามสบายเนาะจ้ะเนาะ คุณไพเราะก็สวัสดีคุณพี่สมชัยนะคะ คุณสมชัยก็อรุณสวัสดิ์ ขยับหน่อยเดี๋ยวยุงจะกัดยุงยิ่งเยอะอยู่ โอ้ย อ่าเจเดือนบอกว่าคือได้ใส่เสื้อ อ่าหมอนวดอ่า <laughs> เพื่อนเอามา เต้นกวนๆให้ดูนี่ <laughs> เดี๋ยวจะเต้นกวนๆให้ดู ให้ตายไปกับใจ เมื่อวานนี้ช่วงประมาณไหนนะ ช่วงเย็นประมาณช่วงไหนนะอ่าน้องเข้าไปดูในช่องแดดบอร์ด ยินดีต้อนรับนะจ๊ะพี่วัดสวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับนะคะคุณหนูปาน จากกระทู้นะคะมารับชม พี่สมพงษ์พายชุมพลจ้า สวัสดีครับคนที่สวยที่สุดในโลกครับ จากสระบุรีครับผม ขอบคุณมากจ้า อ่าเจเดือนบอกว่าคือได้ใส่เสื้อ อ่าหมอนวดอ่า <laughs> เพื่อนเอามา เมื่อเมื่อวานนี้ก็ไลฟ์ฟาว ไลฟ์ฟรี กำชัย อ๋อ ขอบคุณมากจ้ะกำชัยเนาะพี่วัด กำชัย น่าจะเป็นของเมื่อวานนี้หรือเปล่า เพราะว่าสิบสามชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวก็จะประมาณนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าจ้า ยินดีต้อนรับ ให้ตายปกใจก็ยิน ให้ตายปกใจก็สวัสดีคุณศพพี่ชมไซพี่สมชัยนะคะ ที่ว่าเครื่องเสียงที่ว่า อ๋อจ้าจ้าสุดยอดมากเลย